สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ห้าโมงแลงยังบ่ทันได้มืดนะครับ ก็มาเบิ่ง ผลไม้ผลหมากรากไม้ในบ้านนะครับ ประสบปัญหาคือว่า บักเขียบมันดกหลายนะครับ อยู่หน้าบ้าน เฮ็ดให้ง่ามันหักหมดนะครับ เกิดปัญหาเดี๋ยวผมสิ แก้ปัญหาวิธีใด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ไปตามไปเลยครับ เขียบพันธุ์พื้นบ้านนะครับ เนี่ยนะครับปัญหา ดกหลายหักหมด นี่เสียดายนะครับ ดกหลายนี่ก็สิรอดบ่รู้นี่ บ่ทันได้แก่ก็สิหักหมดเลย ดูครับ หักหมดเลย แล้วเอาเสือกมาดามไว้ สิรอดบ่รอดนี่เหี่ยวแล้ว แต่งานี่มันดกหลายเด้ จะหัก นี่ก็หัก เขียบดำ หักอยู่ซื่อก็หัก หักเกือบทุกต้นนะครับ นี่ก็ห้อยหัก มันอิ่มน้ำหลายบ่ มันดกหลาย นี่ก็หัก นี่บ่มีหยังเจาะหัก หักหมดเลย บ่ว่าสิแก้แนวใด ผมก็เลยคิดว่า ต้องขุด เสาดามมัดใส่ นะครับก็เลย นี่แหละเอาเชือกฟาง ขุดเสา นี่บ่แม่นน้อยๆเลยครับนี่ มันอวบหลายนี่ มันสิหัก ลมมาไปเลยนี่ หน่วยกำลังสิใหญ่กำลังงาม ดูเขียวงาม แซ่บแซ่บแซ่บ บ่ทันได้กินละหักหมด นี่อย่างต้นนี้ทั้งลิออก ทั้งยอดหัก เขียบดำ เขียบสีม่วง ดก เดี๋ยวสิขุดแล้วเอาเสามามัดลองเบิ่งมันสิอยู่บ่ นะครับอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้กินแล้วถ้ามันบ่หักเนาะ เดี๋ยวไปเอาเสา หาไม้ก็บ่มี เดี๋ยวไปหาเสากัน แบกเสามาใส่กัน เสาก็ใหญ่โพด หน้ามาปลูกใหม่ ตอนไว้ก็มาปลูกเองตอนเอง เดี๋ยวสิลองเอาเสาไปฝังเบิ่งนะครับ เสาสองอันนี้ละ ครับลองเอาเสามาใส่เบิ่ง เสาใส่แล้วก็สิมัดติดเสานี่เบิ่งสิอยู่บ่สิหักบ่ เสียดายเนาะมันดกแฮง เบิ่งดีๆ เดี๋ยวสิถมเสา เสียวเสือกมัด ติด เสาผูแล้วทนบ่ทน แก้ปัญหาไปก่อนเขาบ่มีไม้ เดี๋ยวสิโน้มกิ่งมามัด มัดใส่ปลายเลย มัดลำต้น ติดกับอันนี้เลย อยู่บ่นะครับลองเบิ่ง เอ้ สิอยู่บ่อยู่ มัดล็อกคอไว้เลย ส่วนต้นอื่นๆก็เฮ็ดคือกันครับบัดนี้ไม้มันบ่พอ เบิ่งต้นนี้ เฮ็ดไปแล้ว ขุดดิน ไม้เก่ามาฝัง หน่วยดกดก มัดเลย มัดเลยถ้าลมมากก็สิ อยู่ซ้ำใดลองจะเบิ่งเบิ่ง ต้นนี้คือกัน นี่สิสุกมืออื่นมือฮื้อนะเก็บไปบวมได้แล้ว เนี่ยครับถ้าหักลงอีกโอ้เสียดาย เขียบพื้นบ้านนะครับว่ามันบ่เขียบพันธุ์ แต่แซ่บแซ่บนะครับเมื่อวานสุกสองหน่วย เปลือกมันเนี่ย เขาบีบค่อยๆนี่มันหลุด เนาะครับมันสุก มันสิเหลือเนื้อหลายนะครับเปลือกสิบ่หลุดออกไปหลายนะครับเนื้อในเปลือกนี่กินได้นะครับ เมื่อวานซิมแล้วโอ้แซ่บหลาย ก็มัดติดล็อกคอไว้ ถ้าเก็บออกน้ำหนักก็สิน้อยลงก็สิบ่หัก เนาะรอบมื้ออื่นนะครับ ต้นนี้หักแล้วคือสิบ่หักอีกหรอกนี่ บ่เฮ็ดบ่ดามเหลือต้นนี้หาไม้มาดามก่อน เมื่อหน่อยๆ <laughs> ลมมากก็สิหัก ส่วนอันนี้ก็มีบ่มีรุ่นดอกมันเหี่ยวล่ะ อันนี้ก็สิหักเด้นี่หน่วยบ่ บ่หน่อยเด้ พุ่นน่ะหน่วย เลยเอาไม้ หักหม้องนี้ละก็สิหักอ่ะนี่เห็นว่าเริ่มแตกแล้วนี่ นะครับ แตกสิหักแล้วนี่แต่ค้ำไว้ก่อนอันนี้ก็ หนักหน่วย หรือผูกติดเสาไว้เลย โอ้ อันนี้ก็สิหักได้นี่ เอาไม้กวาดมา นี่มันกัน นี่ แต่หน่วยมันเพิ่มน้ำหนักขนาดขึ้นมันสิหักเลย แต่มาดามไว้ หลายหน่วยบ่ได้ตัดแต่ง ติดเท่าใดเอาเท่านั้น หน่วยเลยหน่อยนะครับ อันนี้หักแล้วนี่ ถุงพลาสติก มาห่อแผล ปอกฟางมัดอีกรอบหนึ่ง คันบ่หักหม้องนี้หม้องนี้ก็หัก หน่วยมันหลาย เอาไม้ มัดไว้ จะได้กินบ่ อันนี้บักเขียบนี่บ่แม่นพืชหลักนะครับ ปลูกสำรองไว้แต่พืชหลักคือตัวนี้ สิให้มันยืนยาว ให้มันใหญ่ยืนยาว ก็ปลูกห่างกันไว้เพราะว่าบักเขียบเฮาคันบักละมุดเต็มที่แล้วก็ตัดเขียบลง ก็สิเป็นสวนละมุดหน้าบ้านเลย นี่บักเขียบดำบ้านเฮาเอิ้นบักเขียบหยังบ่ฮู้ นะครับ ต้นนี้ก็เอาเสา วอลเลย์บอล มามัดดามไว้นะครับ ถ้าบ่ซั้นก็หักเลยนี่นี่ นี่เห็นบ่ครับ มันหนักหลาย นี่เอาอีลาสติก วันนี้ก็หักได้นี่เอา ผ้ามัดดามไว้บ่ให้มันระเหยน้ำมันได้ให้แผลมันชิดกัน นะครับลองเฮ็ดเบิ่ง อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้กิน ถ้ามันบ่หักนี่ได้กินหลาย แซ่บหวานบักเขียบธรรมชาติ เหลือตัวนั้นหาไม้มาดามบ่ซั่นบ่เหลือ นี่คือพืชหลัก ที่ต้องการให้มันยืนยาวคือพืชหลักนี่แหละ ละมุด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  อันนี้ตัดแต่งใหม่ว่าท่านเป็นดอกเดี๋ยวฝนมาเต็มๆนี่กำลังเริ่มเป็นดอก ไอ้พวกนี้ว่าท่านตัดแต่งนะครับปล่อยธรรมชาติ เพิ่งเป็นหน่วยปีแรก ไอ้พวกนี้ปลูกก่อนกินไปแล้วรอบนึง เลยตัดแต่ง นี่ปีที่สอง เป็นหน่วยปีที่สอง โอ้มันนี่ไม่ได้ตัดผักขาส่งตลาด สิได้มาห่อบักสีดา หน่วยบ่ใหญ่แต่ดกมากนะครับ ปีที่สองปีที่สองนี่กินปีที่สอง โอ้มื้อเช้าสิตัด ผักขาโอ้ยอดงาม ใหญ่ผักแป้นนี่ พืชหลักคือละมุดเนาะเป็นดอกเป็นหน่วยละ ปีหน้าเนี่ยโอ้ ฝนหน้าคือสิใหญ่แล้วก็หน่วยคือสิเต็ม มีทุกกิ่งทุกกิ่งทุกยอดเลยติดดอกนะครับ ผักแป้น ผักแป้นปลูกผักแป้นเพื่อจะได้ใส่ปุ๋ยดุๆรดน้ำดุๆเพื่อสิให้บักพร้าวน้ำหอมได้อาหารจากผักแป้นน้ำ กระชายพริก นะครับ สำคัญคือบักนาว บักนาวก็มีปุ๋ยหลายข้างล่าง หาก หากบักพร้าวก็สิได้มากินได้รดน้ำพร้อมเพราะบักพร้าวเนี่ยมันติดดีแต่มันฟอเพราะว่าน้ำบ่ดี ขาดน้ำนะครับ ปุ๋ยดีแต่ว่าขาดน้ำนะครับ ฟอหมด วันนี้หน้าฝนมันติดหลายนะครับ ละมุดก็ได้ผลละอันนี้มันหาหน้าที่ ครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตในการ แก้ไขเขียบหัก สำนีสักกันเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ มีเวลาทำคลิปเลย นะครับสำหรับมื้อนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้เนาะ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับ สวนครัวในรั้วบ้าน ส่วนหน้านี่เป็นสวนผลไม้ ส่วนหลังเป็นพริกเป็นผักนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ